ยังเป็นก้อนอยู่ ง่ายกว่าเสียม เสียมแล้วก้มคุยอันนึง
อืมเสียเวลา
ไม่ต้องกลัวว่าจะง่วงนอนแมนเนอร์วันนี้ร้อนด้วย
นู่นนี่ไงสลบตอนกลางคืนนี่
<laughs> คืนนี้แหละพรุ่งนี้
ถึงแล้วมั้ง
นอนไม่อยากจะตื่น
เทปไปแหละ
ไป เอาเข็นไหมเข็นไหมโอ้ยเก่งนี่น้องคุณแม่เก่งจังเลย
ถ้าถอยหลังเดี๋ยวตัวมันลอย
ตอนนี้กดอยู่ กดลงอยู่
เอาเอาปลายเสาเนี่ยไปจ่อๆปากรู
ไปอยู่ฝั่ง
เนี่ย
นี่แหละเดี๋ยวสักวันก็เสร็จ
เออ นั่นแหละกระโดดขึ้นตึ๊ก
โอ้
อ้าว
นะเดี๋ยวแม่เอง
เอา
พ่อไม่ต้องพ่อไม่ต้อง
ช่วยกันดิ
แค่นี้
หมุนทางรูให้มันถูกนะ
อ่าสองคนพ่อลูกก็ฝั่งเสา อ่า
เอาเสาฝั่งนี้ดีกว่า
หน้าสวยๆ
ดูแล้วใช่ไหม
แต่ดูหน้าให้ขนานกันหน่อยเด้อเวลาอย่างนี้
เอาแม่จับด้านมือพอ
ไม่ไว้ใจน้ำตาล
ไม่ไว้ใจ เดี๋ยวแมนไปซ่อมทีหลัง เถียงกันอีก
เออไปแล้ว
ว่าเอาเลยทุกท่าน
ทุกด้าน
อืม
อ้าวอ้าวอ้าว
อ่าตรงหมดละ
นี่ถ่ายเข้าไป
นี่มันง่ายเฉยๆหรอก อันนี้มันเป็นดินทราย ถ้าลองเป็นดินไอ้นั่นแล้วก็
เราคิดแล้วว่ามันเป็นดีไซน์แหละ เราถึง
นิดเดียวก็ง่ายอยู่
เราถึงเอาอันนี้ขุด
รับรอง
เดี๋ยวเสามารอเลย เอาเป็นแล้วอ่ะ
แต่ตอนยัดเข้าไปอ่ะเดี๋ยวดูกันนะถ้าจะสำเร็จไหมอย่าเหยียบนะ
ไปไปไป ไปสองคนขับรถมา
ไปลึกห้าสิบเมตร เอ้ยห้าสิบเซนเหรอห้าสิบเมตรห้าสิบ
ห้าสิบเมตร ไป
<laughs> เออตาลเก่งแล้ว ไป
แต่เกียร์หนึ่งนี่
มันไม่มันไม่ไม่ได้ balance เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันได้ balance นิดนึง
มันขับเกียร์ออโต้
ตาเคยขับแต่เกียร์ออโต้เอาอึ๊บกระโดด
เอาออกไม่ได้แล้วอ่ะ
อ่ะหนึ่งสอง
นั่นไง
อ้าว
มันมันเอียงอ่ะ
ดึงถอยหลัง
ได้ไหมมา
ไม่ไม่
อึ๊บเออ
เสาเนี่ยมันไม่ได้ balance
อ่าอ่าไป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 
หนักไปไหม
ไป เอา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 แน่ใจนะว่าไปอย่างนั้นน่ะได้นะ
ได้
เอาไป
เอาลงตรงนี้เลยนะ
ได้ไหมล่ะ
แน่ใจเหรอตาล
ลงได้ไหมล่ะ
แน่ใจเหรอ
กลัวโดนรถ
หันหน้าหันหน้าหันหลังมันจะทับตัวเองถ้าไม่ไหวอ่ะ
เอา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 
ถ้าจะลงเนินอ่ะ
เอาพ่อช่วย
มันไม่ง่ายเหมือนอันเมื่อกี้อ่ะ
ได้ไหมล่ะลุง
ได้แล้ว
ก็มันหนักไปฝั่งหนึ่งไง
ใช่มันหนักไปฝั่งนึงไง
ยังไม่ต้องวาง ประมาณโน้มอย่างนั้นน่ะเขาจะได้จับได้ ตึ้ม โอ้จุ โอ้จุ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 
นี่
เออ
บิดมาไปที่
นี่ติด ที่ไม่ขาดกัน
อืม สูบขี้มูกพร้อม มาเด้อ มากินข้าวกลางวันกัน
แม่ได้เอาไปให้เจ้าที่ไหม
เอาไปแล้ว ไปแล้ว ตำแตง ไก่ย่าง มาเด้อ เนื้อทอด นี่จ้ะ ข้าวเหนียว หนึ่งกระติบ
มีแตงโมฉ่ำๆด้วย
อืม
โซนนี้
เก่งมากยาย ยายได้หนึ่งหลุม
ตรงนี้มันยังเก่งได้อยู่
เก่งมากยายได้หนึ่งหลุม โอเคแล้ว
มันไม่ขึ้นอ่ะน้องปู่มันแคบ
ติดรากอะมันก็เลย
ดินลง ด้ามจอบกระทุ้งประคอง
ปูหายจอบลงหน่อยดิปู
ฮะ
ก้อนจอบลงหน่อยเดี๋ยวล้มใส่
เอาเข็มมา
สามด้านเดี๋ยววะ
ตึ๊บ ลงแล้วตึ๊บ
เออ วันนี้
เอาจับให้ได้ที่
ยกเองได้
เสาเอกเสาโท
ต้องขึงเอ็นไหม
ไม่ต้อง
จะได้แนวนี้ขึงเอ็นแนวบนไว้กับต้นนู้น
เดี๋ยวค่อยตอนไม่ต้องหรอกมั้งจะขึงอยู่เหรอ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา ไอ้กับต้นนู้นไงก็ได้
ไม่ถ้าเกิดขึงเอ็นแล้วต้องการข้างบนให้มันได้แล้วเกิดเราลงข้างล่างมันไม่ได้
จับ
มันก็จะไม่ได้ระดับน้ำไง
จับข้างล่าง
ไม่ต้องจับเลยเอาแค่ระดับน้ำถ้ามันมาก็แค่ยึดเสานี้เฉยถ้ามัน
ไม่ต้องจับเลยนะ
มันเกินหรือมันยื่นแล้วก็ช่างมัน
เอาดินลงไว้นะ
ต้องลง ไม่ลงเสาก็ยกแยกยกแยก
อ่ะจับจับระดับ เอาลงให้ประคองเสาให้อยู่
เขาแม่จะเอาให้
ต้องเดี๋ยว
ลูกกับพ่อ เออ ได้เยอะอะ อุ๊ย ได้หลายต้นแล้ว